สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้เข้ามาอยู่ในโซนยันม่านะครับ ยันม่าดีเยี่ยมแทรกเตอร์เรามีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบ คันนะครับ มียันม่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับอ่ายันม่าอ่าสามสิบเก้า แรง ยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับอ่ายันม่าเจ็ดสิบสอง แรงอ่าแล้วก็มียันม่าโซลิดนะครับ ยันม่าโซลิดเรามีอ่าห้าสิบ แรงแล้วก็ เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ใครมองหารุ่นไหนอยู่ ช่วงนี้จัดโปรนะ จัดโปรอ่าถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับอ่าก็แบบว่าขายไม่ต้องบวกกำไรเลยนะครับ <laughs> ขายไม่ได้บวกกำไรเลยนะครับ ใครมองหาอยู่ช่วงนี้เป็นโอกาสทองของ เอฟ ซี โอกาโอกาสทองของลูกค้านะครับอ่าเพราะว่าเราปรับราคาลดปรับราคาสินค้าลงเยอะมากนะครับอ่ะ อี เอฟ ห้าสี่ นะครับอ่าช่วงนี้ก็เป็นรถที่ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับอ่ายางใหม่สี่เส้น หรือยางหน้าใหม่ยางหลังดอกลึกอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครมองหารุ่นนี้อยู่ถือว่าราคาถูกลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็อ่ะเรามีคลิปอ้อยนะครับคลิปอ้อยอ่าหนึ่งคันนะครับอ่าสองแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็คลิปอ้อยคูโบต้านะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับอ่ะก็เข้ามาเลือกดูได้นะครับ เป็นช่วงที่จัดโปรเยอะมากๆนะครับ จัดโปรเยอะมากๆนะครับอ่าสินค้าก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ราคาก็ถูกลงนะครับอ่าส่วนการตรวจเช็คนะครับอ่ารถเราก็จะทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับอ่าลูกค้าชอบอ่าดุมแดงล้อดำเดี๋ยวเราก็ทำให้นะครับ ใส่ท่อไอเสียให้ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้อ่ารั่วซึมเช็คให้ลูกมงลูกหมากครับบูทใบมีดอ่าน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลมอ่ะเราทำให้หมดเรียบร้อยนะครับทำให้พร้อมใช้นะครับทำให้พร้อมใช้นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับอ่าเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ใครที่มีงบประมาณน้อยนะครับอ่าช่วงนี้เรามีโปรฟรีดาวน์นะครับ โปรฟรีดาวน์ วาย เอ็ม ฟรีดาวน์นะครับ วาย เอ็ม ฟรีดาวน์นะอ่าย้ำนะครับ <laughs> อ่าบางคันอ่าอาจจะต้องดาวน์สองหมื่นสามหมื่นแต่ วาย เอ็ม ช่วงนี้ก็ถือว่าจัดโปรแรงมากๆเลยนะครับอ่ะอย่างเงี้ยครับสภาพเกรด A เลยสวยๆเลยนะครับอ่าเสี่ยอ้วนมีส่วนลดให้ครับเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับอ่ะเป็นฟรีดาวน์เลยนะครับอ่ะมีหลายคันนะอ่านี่หนึ่งคันนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาอ่าอีก สองสาม คันนะครับเป็นฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าไปใช้กันเลยนะครับอ่าส่วนลดถือว่าเยอะมากๆนะครับจัดฟรีดาวน์ให้เลยนะครับอ่าใครที่พร้อมช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสทองของ เอฟ ซี นะของลูกค้านะอันนี้ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับชั่วโมงแค่ อ่ะไม่กี่ร้อยนะครับ แล้วก็จัดโปรฟรีดาวน์ให้นะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้นะครับอ่ะเข้ามาซื้อเข้ามาอุดหนุนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ วาย เอ็ม นะครับอ่ะออกจาก วาย เอ็ม เราก็จะพาไปดู Solid นะครับ <laughs> ตระกูล Solid ก็คือรถที่หนักกว่าตระกูล วาย เอ็ม นะครับอ่าเป็นยันม่าเหมือนกันนะครับ ใครมองหาอยู่ใครอยากได้นะครับอ่ะเข้ามาอุดหนุนได้เข้ามาจองได้นะครับอ่ะเราจัดโปรจัดราคาพิเศษให้นะครับอ่ะนี่นะครับนี่ยันม่าประมาณเกือบสามสิบคันเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะแล้วก็มี Solid นี่ตรงนี้อีกสี่คันนะครับอ่ะ Solid นี่ก็จะดาวหนึ่งหมื่น สามหมื่นนะครับหนึ่งหมื่น สามหมื่นนะอ่ะ Solid ห้าสิบแรงนะครับราคาห้าแสนอ่าหักส่วนลดแล้วก็เหลืออยู่ประมาณห้าแสนสี่นะครับห้าแสนสี่เดี๋ยวนะดูให้ก่อนอ่าคันนี้ก็อ่าหักส่วนลดแล้วเหลืออยู่ก็ใกล้ๆกันนะครับอ่าดาวที่ สามหมื่น บาทนะครับคันนี้ดาวที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครมีงบประมาณไม่เยอะเราดาว หนึ่งหมื่น บาทใครมีงบประมาณเยอะเราก็ดาวเยอะหน่อยอ่ะ Solid เจ็ดสิบห้าแรงเรามีสองคันนะครับอ่าเหมือนกันนะครับมีส่วนลดให้เยอะเหมือนกันนะครับดาวที่ สามหมื่น บาทนะดาวที่ สามหมื่น บาทอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอยากอุดหนุนยันม่า Solid อยากอุดหนุนยันม่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อยากอุดหนุนรุ่นไหนนะครับโทรเข้ามานะครับอ่าเรามีแทรกเตอร์มือสองให้เลือกทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วก็ที่สำคัญเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะจัดโปรไม่เอากำไรนะจัดโปรหน้าฝนนะครับอ่าคันไหนที่พอให้ลดให้ได้เราลดให้นะครับอ่าเราไม่เอากำไรแล้วช่วงนี้นะครับขายนะครับขายได้ขายนะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้อ่าเดินมาถึงตรงนี้เลย สี่แสนห้าหมื่น นะครับอ่า คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนห้าหมื่น บาทถือว่าราคาดีมากๆเลยเซเว่นมีให้เลือกห้าคันเลยนะราคานี้นะครับอ่าเป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยแค่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับแล้วกระซิบอีกนิดนึงนะครับลูกค้าอยู่ไม่ไกลนะครับจาก สี่แสนห้าหมื่น เซเว่นก็จะมีส่วนลดให้อีกนะครับอ่าตัว เอส พี นะชั่วโมงก็ประมาณพันบวกลบนะครับอ่าลูกค้าอยู่ไม่ไกลก็มีส่วนลดให้อีกนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับอุดหนุนได้เลยนะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับสนใจก็กระซิบกระซิบ <laughs> มีส่วนลดตามให้ทุกคันนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับมารับโปรยันม่ามารับโปรส่วนลดพิเศษของทางร้านนะครับหากอยากได้รุ่นไหนโทรมานะครับขอบคุณครับ